สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราพากินครับผม เคยกินกันหรือเปล่า ขนมอะไรเอ่ย แต่เลขราคาสวยมากหกเก้าฮะ ขนมอาลัวเคยกินกันหรือเปล่า นี่ครับ ขนม อย่าเสียงดังนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันขนมอาลัวยี่ห้อพันสุขครับผม ลองครั้งแรกฮะพี่เขาซื้อมาฝากโบ มีสี่สีได้ไหม เป็นอาลัวน้ำตาลสดไม่รู้หวานหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินดูครั้งแรกนะ มีวันหมดอายุ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ควรรับประทานก่อนนะ มีที่ฉีกออกมาแบบนี้เลย เป็นกล่องข้างใน มีผงกันชื้นด้วยอ่ะ เอานี้ออกนะ ต้องเอานี้ออกอีกรอบนึงปึ๊บ อ๋อเขาแปะแบบนี้มา ปึ๊บ นี่มา ของหวานนะของโปรดโบเลยโบชอบกินอาลัว แต่บางเจ้าก็ก็หวานเกินไป อุ้ย เอ้ากลับหน้าผิดด้านเกินปึ๊บ แกะมาอย่างนี้ดูตึงเลยนะ เพื่อนดูสีเนี่ยสีสันน่ากินมาก เดี๋ยวขออนุญาตกลับด้านก่อนนะ เอาใส่อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเก็บกินไม่หมด เดี๋ยวให้เจ้าของขนมเขากินก่อน อ่า อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นเจ้าของขนมเหรอ ฮะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
นี่ค่ะ
ชิม รสเดียวกันหมดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ละสี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากกินปะล่ะ อ่ะหยิบมาทำไงก่อน ทำไงก่อน ขอบคุณยัง มากินกิน อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเดียวกันหมดหรือเปล่า
เหมือนคนละกลิ่นมั้ง
อ๋อ คนละกลิ่นเฉยๆ
อืมใช่
ไอเด็กนี่มันติดหวาน เอาไหมน่ะ กินยังเอาหยิบดิ
อร่อย
กินดิ กินได้กินกิน
พอ
หยิบกิน ชิมดูก่อนเดี๋ยวกินไหม
กินเข้าไป
แกชิมดูก่อน แกกินได้ไหม หยิบไป เอาเอาเอา กินเป็นไหมเนี่ย หยิบไปเยอะแยะ เอาชิมดิ อร่อย ลองกินดู
นี่ต้องกินอย่างงี้
เอาลองชิมดู ไม่กินเว้ย ไม่เคยกิน
ไม่เคยไม่รู้จัก
ถ้าแกกินแกจะเป็นคู่แข่งแม่แกแน่ แม่แกชอบกินอาลัว นี่ชิมดูก่อน ลองแตะ ลอง ลองแตะ แตะให้เราชิมดูดิ หอมหอม ดูก่อน อร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลย นี่ อร่อยเหมือนช็อกโกแลตเลย ชิมดูดิ เหมือนช็อกโกแลตเลย หนูลองกินดู
ลองกินดู